อ่างบดยาสมุนไพรขนาด30นิ้วนะครับมอเตอร์2แรง อันนี้ตัวที่2จะส่งถึงหจก.ตอง1อำเภอสรรคบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทอันนี้ตัวที่2นะครับ ใช้ มอเตอร์2แรงนะครับ สินค้าไปถึงแล้วก็อย่าลืมอัดจาระบีก่อนใช้งานนะครับที่อัดจาระบีจะมี1ที่2 3 4 5อันนี้เปิดฝาแล้วเอามาเติมนะครับแล้วก็ใส่เข้า แล้วก็6นะครับ มีทั้งหมด6ที่นะครับอย่าลืมนะครับมีทั้งหมด6ที่ให้อัดจาระบีก่อนใช้งานนะครับเพราะถ้าไม่อัดจาระบีเกิดเครื่องวิ่งไปแล้วเนี่ยลูกปืนมันจะเป็นตามดนะครับเพราะลูกปืนร้อนมากๆมันจะเป็นตามดพอเป็นตามดแล้วคราวนี้มันจะเป็นเสียงดังนะครับ อันนี้ก็มีฝาครอบให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนตัวโน้น มีฝาครอบเหมือนกัน ฝาครอบก็เปิดฝาเวลาเรา ยกนะครับอย่าจับตรงนี้นะครับ อย่าจับตรงนี้ยกขึ้นน้ำหนักมันรับไม่ไหวตัวนี้จะขาดนะครับ เนี่ยมันจะขาดเพราะฉะนั้นเวลายก ถ้าคนเดียวก็ให้จับอุ้มเลยครับจับอุ้มหรือว่าใช้ฝาดึงขึ้นนะครับ ก็ การ อันนี้เทสมอเตอร์ อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะครับ เครื่องใช้งานปกติหมุนใช้งานปกติ เวลาเครื่องเดินก็เอาของใส่แล้วก็ปิดฝา ก็จะทำงานแบบนี้นะครับ อย่าลืมเรื่องจาระบีนะครับอย่าให้จาระบีมันแห้งต้องคอยอัดจาระบีเนี่ยฮะต้องอัดจาระบี ถ้าอัดจาระบีเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม โอเคเนาะติดขัดตรงไหนก็โทรมาถามแล้วกัน ครับ